การเข้ามาของทุเรียนในประเทศไทย ดูเรียน หรือที่ชาวสยามในสมัยก่อนเรียกว่า ทุเรียน เป็นผลไม้ที่นิยมกันมากในแถบนี้ ประวัติการเข้ามาของทุเรียนในประเทศไทย สันนิษฐานไว้หลายช่องทาง หนึ่งในนั้นคือเข้ามากับกองทัพพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ครั้งที่ยกทัพไปตีเมืองมริด ทวาย และตะนาวศรีเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบ แต่ตีไม่สำเร็จเพราะเส้นทางทุรกันดารขาดเสบียงอาหารจนเมื่อกองตระเวนได้ออกหาอาหารมาเลี้ยงกองทัพพบทุเรียนป่าเข้า จึงลองนำมากินและติดใจในรสชาติจึงได้นำพันธุ์ทุเรียนป่า เข้ามายังกรุงเทพ ดังนั้นในยุคต่อมาจึงพบว่ามีต้นทุเรียนอายุ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีปลูกอยู่ตามบ้านเจ้านายเก่าๆในกรุงเทพมหานคร ซึ่งในเรื่องนี้สอดคล้องกับตำราแม่ครัวหัวป่า ของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ซึ่งเขียนขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด กล่าวถึงย่านที่ปลูกทุเรียนขึ้นชื่อในกรุงเทพได้แก่ย่านบางขุนนนท์ บางโคล และบางคอแหลมแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายว่าจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ และปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ทำให้ต้นทุเรียนเก่าแก่ล้มตายลงเป็นอันมาก ปัจจุบันจึงไม่หลงเหลือหลักฐานให้เห็นอีกต่อไป